สวัสดีครับทุกคนก็ ห่างหายไปนานกับ Tutorial Basic Illustrator นะฮะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อ ที่สำคัญหัวข้อหนึ่ง นั่นคือหัวข้อ Shortcut ทำไมเราต้องเรียนรู้ Shortcut ของโปรแกรมอันดับแรกก็คือ ความ รวดเร็วในการทำงานแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้ shortcut เป็นหรือว่าการใช้ shortcut คล่องเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ ทำงานแบบมืออาชีพ สุดๆ แล้วก็มีความคล่องตัวในการทำงานสูง shortcut ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ ก็จะเป็น shortcut ที่สำคัญสำคัญนะฮะประมาณ 6-7 ตัว อาจจะเป็น shortcut ที่ basic แล้วก็เป็น shortcut ที่ advance ขึ้นมานิดหนึ่งบางตัว แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเพื่อนๆลองนำไปใช้หรือว่า นำไป ทำตามให้คล่องชีวิตในการทำโปรแกรมมันจะดีขึ้นเยอะเลยครับ โอเคนะครับ เรามาลองดูกันว่า shortcut แรกคือ shortcut อะไร shortcut แรกก็คือ shortcut Ctrl N Ctrl N คือ shortcut เปิดหน้า artboard ขึ้นมาใหม่สมมติว่าผมปิดหน้านี้ไปก่อนนะฮะ ก็จะมีหน้า เปล่าๆว่างๆนี้ การที่จะเปิด artboard ขึ้นมา ก็จะมี 2 วิธีก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ New กับกด Ctrl N ก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือกมากมายนะฮะ จะมี template ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ template แบบไหน ก็แล้วแต่งานเราว่าลักษณะงานเราเป็นยังไง ปกติผมจะใช้ print template print นะฮะ เป็น A4 แล้วก็เลือกเป็น ตัวแนวนอนนะฮะ เลือกโหมดเป็น RGB แล้วก็กด create จบแค่นี้นะฮะ ก็ จะได้หน้า artboard ของเรามา 1 หน้าแหละ ทีนี้ผมจะมาแนะนำการทำงานอีกตัวนึงสมมุติเราสร้าง rectangle ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ rectangle ปกติเราก็จะมาเลือกที่ตัวนี้นะฮะ แต่เราจะใช้ shortcut โดยกด M ก็ลากมันมานะฮะ โอเค เปลี่ยนสีนิดนึง double click ที่ตัวนี้นะฮะ ตัวแผ่นขาวๆเนี่ย เลือกเป็นสีแดงก็ได้ ดึง stroke ขึ้นมา แล้วก็ none มันไปซะ เราไม่ต้องการ stroke นะฮะ <coughs> ทีนี้ การที่จะสมมุติว่าเราอยู่ที่ คำสั่ง rectangle เราจะไปที่ selection เราก็กด V มันก็จะมาที่ selection เราสามารถเคลื่อนย้ายอะไรได้นะ ปกติเวลา move object เนี่ย เราก็จะใช้เมาส์ คลิกแล้วก็ลากไปได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาบนล่าง นี่ก็จะมี <coughs> อีกวิธีหนึ่งที่ ผมจะ มาพูดถึงก็คือการใช้ move setting วิธีการ move setting ก็คือดับเบิลคลิกที่ตัว selection tool หรือ ใช้ shortcut Ctrl Shift M ก็ได้นะในการ move เนี่ยสมมติว่ามันก็จะมีการ move แนวนอนหรือแนวตั้ง ว่าผมใช้ move ไปที่ประมาณ 20 มิลเราก็ลองคลิก preview ดูก่อนนะ 20 มิลมันแค่ไหนมันน้อยไป แล้วก็เป็นสัก 50 มิล50 มิลเยอะไป 30 ได้ไหม โอเค 30 มิล ก็กดโอเค เห็นไหม Object เราก็จะถูก move ไปด้านซ้ายหรือ ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาละทีนี้เราจะ move ตัวนี้ลงมาด้านล่าง เรากด Ctrl Shift M เหมือนเดิม นะฮะ เราไม่ move จาก ด้านซ้ายไปขวาแล้ว เราจะ move จากบนลงล่าง ซ้ายขวาเราก็เลือกเป็น0บนล่างก็เป็น 30นะก็จะถูก move ลงมาข้างล่างด้วยสเกลที่ แน่นอน <coughs> ผมว่ากด Ctrl C หรือ Ctrl Z กลับไปที่เดิมก่อนนะครับ Shortcut ที่ 3 ที่ผมจะ มาพูดในที่นี้ก็คือ Ctrl D Ctrl D คือการทำซ้ำ การทำซ้ำเอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่งหรือการทำซ้ำ action ใด action หนึ่งที่เราทำไปก่อนหน้านี้ ให้มันถูกซ้ำ มาอีกครั้งหนึ่ง โอเคยกตัวอย่างเช่น เมื่อสักครู่นี้เราใช้คำสั่ง Ctrl Shift M เพื่อที่จะ move นะผมก็จะใช้คำสั่งเดิมนะฮะ Ctrl Shift M <coughs> move ไป 30 นะฮะ30 แบบนี้นะฮะ ทีนี้ ในหน้าต่าง setting ของ move เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า copy อยู่ด้วย ในการ copy กับ OK เนี่ยจะต่างกัน OK เนี่ยคือการ move อย่างเดียวโดยที่ไม่ copy ซ้ำ ส่วน copy เนี่ยคือการ copy จากตัวต้นแบบมา โดยตัวต้นแบบก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมณที่นี้เราจะเลือก copy นะฮะ นี้ในการ copy เนี่ยเราจะ copy action เดิมหรือคำสั่งเดิมเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปกด Ctrl Shift M อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะใช้ shortcut อีกตัวหนึ่งนั่นคือ shortcut Ctrl D Ctrl D แล้วกดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะพอใจ เช่นกันนะเราต้องการที่จะให้ทั้งแถวเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็กด Ctrl D โทษทีนะกด Ctrl A คือการเลือกทั้งหมด ทีนี้พอกด Ctrl A เสร็จ เราต้องการให้ Object เนี่ยเลื่อนมา ข้างล่าง ในสเกลเดียวกับที่เลื่อนซ้ายขวาก็กด Ctrl Shift M ทีนี้เราไม่ให้ไปทางซ้ายขวาละ เราก็ เลือกเป็น0บนล่างเราก็เลือก 30 ลองเช็คดูก็ได้นะฮะ โอเค เช่นเดิมครับ เราก็เลือกคำว่า copy แล้วก็ใช้คำสั่ง Ctrl D เพื่อที่จะทำซ้ำ เท่านี้เราก็ จะได้งานที่ออกมาในรูปแบบที่เราต้องการแล้ว อีก shortcut หนึ่งที่น่าสนใจในการ move object ไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวา นั่นก็คือ alternate arrow key แต่ก่อนที่จะใช้ shortcut นี้เราต้องไปตั้งค่าใน preference ของโปรแกรมก่อนนะฮะ การตั้งค่าใน preference ของโปรแกรมก็ ต้องใช้ shortcut ตัวหนึ่งก็คือ shortcut Ctrl K ในหน้าต่าง preference เนี่ยเราจะมาตั้งค่าที่ตัวคีย์บอร์ด ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ increment นะฮะ ทีนี้ใน unit หรือว่าในหน่วยของเขาเนี่ยเขาจะเป็นปอยอยู่ นี้ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นมิลนะฮะ เพื่อที่จะง่ายในการที่เราจะใส่ ตัวเลขเข้าไป ก็ไปเลือกที่ unit นะฮะ จากช่อง general เนี่ยจากไว้ก็เป็นมิล ก็ไปที่ช่อง General อีกทีนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ช่อง unit เราเปลี่ยน ปอยเป็นมิลเสร็จแล้วก็ไปที่ เมนู general นี่ก็จะเป็นมิลละ ตัวนี้จะถูกตั้งไว้ที่ 50 มิลนะฮะ เราลองมาทำดูกันนะฮะ ก็กดโอเคไป ทีนี้ เราจะใช้คำสั่งหนึ่งที่ จะคล้ายๆกับคำสั่ง Ctrl Shift M หรือการ move ไปทางซ้ายทางขวาตามตัวเลขที่เราเซตให้นะฮะ คำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่ง alternate แล้วก็กดหัวลูกศรไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือว่าบนลงล่างลองเพื่อนๆลองกดดูนะฮะ เบื้องต้นผมจะกดไปทางขวาก่อนฮะ โดยกดที่แป้นคีย์บอร์ด Ctrl แล้วก็หัวลูกศร นะ ถูกตั้งไว้ 50 มิล 50 มิลนี่คืออะไร 50 มิลก็คือ วัดจาก กึ่งกลางของ Object นะฮะ เรามาเช็คกันดูนะฮะ ใช้ลูกศรคลิกเส้นไกด์นะฮะแล้วมาดูเห็นไหมฮะก็จะได้ 50 มิล เพราะฉะนั้น ในการตั้งค่าตรงเนี้ยมันก็จะ คล้ายๆกับการตั้งค่าในคำสั่ง move setting แต่ ในการตั้งค่านี้เราจะตั้งค่าโดยการใช้ shortcut alternate ลูกศร ถ้าสมมุติว่าเราจะให้ Object เนี่ยไปทางด้านขวาหรือด้านซ้าย เราก็กด alternate ลูกศรซ้ายหรือขวา ถ้าจะให้มาทางด้านบนหรือด้านล่าง เราก็กด alternate ลูกศรบนหรือล่าง สมมุตินะฮะ ผมก็ลบตัวนี้ไปก่อน กด alternate ลูกศรไปทางขวา 1 ที กดอีกทีนึง 2 ที 3 ที 4 ที 4 ที ผมจะกดมาทางด้านล่างมั่ง กด alternate ลูกศรลง เห็นไหม กด alternate ลูกศรมาทางด้านซ้าย กดไปเรื่อยๆ กดลง มาขวา ก็จะได้ตำแหน่งที่แน่นอน ท่านี้เราก็จะ ได้การ move object อีกรูปแบบหนึ่งทำให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ Shortcut อีก ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ ที่เรา นักกราฟิกหรือทำงานสาย art ใช้กันบ่อยๆ ก็คือ Ctrl G Ctrl G คือการกรุ๊ปชิ้นงานหลายๆชิ้นเข้าด้วยกันยกตัวอย่างเช่น ผมจะ ใช้คำสั่งที่เคยใช้ มาเมื่อสักครู่นะฮะ ก็คือ alternate arrow นะ ทีนี้ Object ทั้ง 9 ชิ้นเนี่ยจะไม่ได้ถูกรวมกันสังเกตไหมฮะ เวลาผมคลิกไปที่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะถูก select ไว้ที่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น ทีนี้การที่เราจะคลิกทีเดียวแล้วเราสามารถลากทุกชิ้นมาได้เลย ก็จะมีอยู่ 2 วิธีก็คือ ลากคุมชิ้นงานทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ขยับเขยื้อนตามตำแหน่งที่เราต้องการ <coughs> อีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้คำสั่ง group หรือกด Ctrl G เบื้องต้นเราก็กด Ctrl A เพื่อที่จะเลือกชิ้นงานทั้งหมดก่อนนะฮะ <coughs> แล้วก็กดเลือก Ctrl G เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่พอเราเอาลูกศรสีดำไปคลิกที่ชิ้นงานตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ มันจะถูก select ทั้งหมดเลย เราก็สามารถเลือกชิ้นงานไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะฮะ ทีนี้เมื่อมีการกรุ๊ปชิ้นงานแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการ ungroup ชิ้นงานด้วย การ ungroup ชิ้นงานก็ง่ายๆครับ ด้วยการกด Ctrl Shift G การกรุ๊ปชิ้นงานคือการกด Ctrl G แต่การ ungroup ชิ้นงานหรือแยกชิ้นงานออกจากกลุ่มก็คือต้องกด Ctrl Shift G Ctrl Shift G เห็นไหมชิ้นงานก็จะถูกแยกออกจากกลุ่มแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะ ได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นซึ่ง แยกรวมออกจากกลุ่มแล้วครับ อีก shortcut หนึ่งที่น่าสนใจที่ผมจะนำเสนอก็คือ shortcut ในการล็อก object หรือในการ ล็อกชิ้นงานของเราไม่ให้ขยับเขยื้อน เวลาเราทำงานแต่ละชิ้นเนี่ยบางครั้งเราจำเป็นต้องล็อกชิ้นงานบางตัว เพื่อที่จะทำงานกับชิ้นงานอีกบางตัว ได้นะฮะ คำสั่งหรือ shortcut ในการล็อกชิ้นงาน ก็จะใช้คำสั่ง หรือ shortcut ว่า Ctrl แล้วก็กดเลข 2 ยกตัวอย่างเช่น ผมจะล็อกชิ้นงานด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ ผมก็กด Ctrl เลข 2 เห็นไหมว่า ผมไม่สามารถคลิกชิ้นงาน ด้านนี้ได้ ส่วนตัวอื่นเราคลิกได้นะฮะ ทีนี้ วิธีการปลด ล็อก Object ที่เราล็อกไว้ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ก็แค่กด Alternate เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือ กด Ctrl Alternate เลข 2เห็นไหมฮะ ชิ้นงานที่ถูกล็อกไว้ก็จะ ถูกปลดล็อกโดยง่ายนะฮะ ผมคุมชิ้นงานทั้งสอง แล้วก็กด Ctrl 2นะสองชิ้นนี้ก็จะถูกล็อก ส่วนชิ้นนี้ไม่ถูกล็อก ผมจะล็อกชิ้นนี้อีกก็กด Ctrl 2ตอนนี้ทั้งหมดถูกล็อกหมด กด Ctrl Alternate 2 ทั้งหมดก็ถูกปลดล็อกหมด เช่นกันครับ บางเหตุการณ์ เราอาจจะ ต้องมีการซ่อนชิ้นงานบางชิ้นงาน ไว้เพื่อที่ว่า เราจะทำงานกับอีกชิ้นงานหนึ่ง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลบชิ้นงานที่เราไม่ต้องการโชว์ให้เห็น ก็โดยการใช้คำสั่งหนึ่งหรือ shortcut หนึ่ง ในการซ่อนชิ้นงานนะฮะ shortcut นั้นก็ คือ shortcut Control เลข 3 สมมุติว่าผม มีชิ้นงานอยู่ 2 ชิ้น มีชิ้นงานอยู่ 3 ชิ้นแล้วกันนะฮะ ผมต้องการซ่อน ชิ้นนี้ซึ่งมันอยู่ด้านล่างเนี่ยอยู่ด้านล่าง <coughs> ซ่อนชิ้นนี้เพื่ออยู่ด้านที่อยู่ด้านล่าง นะฮะเพื่อที่ว่าผมจะทำงานกับชิ้นนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะเอาเมาส์ไปคลิกโดนเนี่ยค่อนข้างสูง เราก็คลิกที่ตัวชิ้นงานที่เราจะซ่อนแล้วเราก็กด Ctrl เลข 3เห็นไหมเราก็ไม่สามารถที่จะคลิกชิ้นงานที่ถูกซ่อนได้แล้วเราก็ทำงานกับชิ้นงาน ของเราอันนี้ได้ โดยที่ไม่ไปโดนชิ้นงานที่ถูกซ่อน ทีนี้ <coughs> ชิ้นงานที่ถูกซ่อนมันไปไหน มันก็เหมือนกับการเราปิดลูกตาของชิ้นงานตัวนี้ออกไป สังเกตได้โดยที่เราเข้าไปที่หน้าต่าง layer นะกด F7 หน้าต่าง layer นะฮะเห็นไหมเราก็คลิกที่ตัวลูกศรเนี่ยลงมา layer ที่ถูกซ่อนคือ layer ตัวนี้เห็นไหมถ้าเราเปิด ก็เหมือนกัน <coughs> เวลาเรากด Ctrl เลข 3กด Ctrl เลข 3 มันก็เหมือนการ ปิดลูกตา layer อันนั้นลงไป นะฮะ เห็นไหม กด Ctrl เลข 3 เห็นไหม มันก็เหมือนการปิดลูกตา layer นั้นลงไป ทีนี้ เมื่อถูกซ่อนไปแล้วเนี่ยเราจะให้มันแสดง Object หรือว่าชิ้นงานตัวนั้นออกมาได้ไง ก็เช่นเดิมครับ คือกดเพิ่มเข้าไปอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Alternate ก็คือกด Ctrl Alternate เลข 3 นะ Object ที่ถูกซ่อนไปก็จะถูกเผยขึ้นมา ถ้าจะซ่อนอีกก็กด Ctrl เลข 3 ถ้าจะให้มันโชว์ขึ้นมากด Ctrl Alternate เลข 3 แค่นี้ เราก็จะทำงานได้ รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ Shortcut สุดท้ายก็ เป็น shortcut ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ ชื่อ shortcut Copy and Paste Copy ก็คือการ Copy ชิ้นงานที่เราต้องการจะทำซ้ำอีกตัวหนึ่ง โดยการวางชิ้นงานไว้ ในตำแหน่งเดิมหรือวางไว้อีกตำแหน่งหนึ่งก็แล้วแต่ ในการวางเนี่ยมันจะมีคำสั่งหรือ shortcut ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับคำสั่ง Ctrl C Ctrl V Ctrl F Ctrl B กันนะครับ โอเค เบื้องต้นเราก็ เลือกที่คำสั่ง Copy ก่อนนะฮะ คือไปที่ Edit Ctrl C <coughs> Edit Copy Edit Copy หรือ เลือกกดที่แป้นคีย์บอร์ด Ctrl C ทีนี้ ทีนี้การวางชิ้นงาน การวางชิ้นงาน แบบแรกก็คือการวางชิ้นงานด้วยคำสั่ง Ctrl V การวางชิ้นงาน ด้วยคำสั่งแรกคือคำสั่ง Ctrl V สมมติว่าผมขยับ ชิ้นงานมาทางนี้นิดนึงใช้คำสั่ง Ctrl V เห็นไหม ชิ้นงานมันก็จะถูกวางในตำแหน่งที่เราขยับว่าเราขยับมางี้ Ctrl V ใช้ตัวเดียวกัน ข้างล่างนิดนึง Ctrl V เห็นไหม มันจะถูกวางในตำแหน่งที่เราขยับ Artboard นะฮะ โอเค ก็undo ไปก่อนนะฮะ อีกคำสั่งหนึ่ง ในการวางชิ้นงานให้ตรงตำแหน่งที่เรา ใน Object ชิ้นแรก การวางชิ้นงานให้ตรงตำแหน่ง Object ชิ้นแรกนะฮะด้วยคำสั่ง Ctrl F Ctrl F นี่ ไม่ใช่ว่าจะวางชิ้นงานให้ตรงในตำแหน่งชิ้นแรกเท่านั้น แต่จะวางชิ้นงานให้อยู่ด้านบนของชิ้นแรกด้วยนะฮะ ไปที่ Ctrl C เพื่อที่จะ Copy นะฮะ แล้วก็มาที่ Ctrl F อันนี้ยังไม่เห็นความแตกต่าง ผมจะเปลี่ยนสีให้ดูนะ เปลี่ยนสี stroke ให้ดู เป็นสีแดง เป็นสี น้ำตาลแล้วกันนะแล้วลองเยอะ เคลื่อนตัวนี้ออกมา เห็นไหมมันจะถูกวางไว้ด้านบนของ Object ชิ้นแรก โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่า Ctrl F นั้นน่ะเป็นการวาง Object ไว้ด้านบนของชิ้นแรก ทีนี้เราต้องการให้ Object นั้นนะถูกวางไว้ด้านล่าง เราจะใช้คำสั่งอะไร คำสั่งที่จะใช้ก็คือ Ctrl B เราเลือกที่ Object ก่อนนะฮะ แล้วกดที่แป้นคีย์บอร์ดว่า Ctrl C แล้วก็ Ctrl B นี่เรายังไม่เห็นนะ ว่ามันถูกวางอยู่ไว้ด้านล่างหรือเปล่า เราก็แค่เปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึงแล้วได้ดูความแตกต่าง เปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บเราก็หมุน เห็นไหม Object ก็เราจะเห็นว่า Object มันอยู่ด้านล่างด้วยคำสั่ง Ctrl B อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆ แล้วก็เป็นคำสั่งที่ใช้กันบ่อยๆ ในการใช้งานประจำวันของช่างกราฟิกทุกคนนะฮะ ก็ นำไปฝึกซ้อมแล้วก็สร้างความชำนาญให้กับตัวเอง มันจะเป็นความคล่องตัวในการทำงานของช่างกราฟิกทุกคนนะฮะ ถ้าทุกคนได้เรียนรู้และนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปหลังจากนี้ต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะในเพจนี้เราจะมี ทริคหรือเทคนิคในการใช้โปรแกรม Illustrator ดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณมากครับ